ความยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นบนผืนดิน เกษตรกรสามารถลิขิตได้ด้วยตนเอง มิใช่ปล่อยให้เป็นไปตามโชคชะตากำหนด ความปรารถนาทุกสิ่งบนโลกใบนี้ ย่อมจะสำเร็จได้ด้วยมานะของตนเอง เชิญติดตามรับชมและรับฟังได้ในรายการ ทอชทีวี ดินเปลี่ยนชีวิต ตอน ทุ่งนาแห่งความหวัง สนับสนุนโดยบริษัททอชคบเพลิง เราเชื่อว่าดินที่ดีมีไส้เดือนคือปุ๋ยที่ดี บริษัททอชคนทำนา เราปลูกข้าวด้วยดินที่ดีเพื่อให้เป็นอาหาร บริษัททอชคนเลี้ยงวัว เราเลี้ยงวัวอินทรีย์ด้วยหญ้าเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกๆชีวิต จากเมล็ดข้าวเพียงหนึ่งเมล็ดครับ ได้เจริญงอกงามกลายเป็นลำต้น กลายเป็นกอข้าว และจนในที่สุดก็ได้ออกรวงได้เมล็ดข้าวหลายร้อยเมล็ด นี่คือความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ คือการลงทุนของธรรมชาติแบบทวีคูณ หากเกษตรกรไทยเชื่อมั่นในพลังของธรรมชาติ เชื่อมั่นในพลังของดินที่ดี ความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นได้ เช่นเดียวกับเกษตรกรท่านนี้ครับ จากดินที่แข็งกระด้าง เพราะเสื่อมสภาพ ต้นข้าวอ่อนแอเป็นโรคง่าย ไร้สิ่งมีชีวิตในนา ปลาที่เคยเห็นก็เริ่มหายไป กบนาที่เคยร้องระงมก็สาบสูญ เขาจึงเชื่อมั่นว่า สาเหตุนั้นเกิดมาจากเกษตรเคมี ชาวนาผู้นี้จึงเริ่มทำความเข้าใจในธรรมชาติ เริ่มหันมาใช้แนวทางเกษตรดินดีเน้นการทำให้ดินดีมีไส้เดือน ไม่หย่าร้างกับธรรมชาติ ด้วยเกษตรเคมีอีกต่อไป ไม่นาน รอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยความสุข ก็กลับมาในชีวิตชาวนาผู้นี้อีกครั้ง
อ่า เขาบอกว่าใช้ไอ้เกษตรดินดี เขาบอกว่ามันเขาหัวใหญ่ อ่า ก็เขาบอกมาแล้วก็มาที่บ้านก็ยังไม่มั่นใจนะ ปีแรกก็ยังไม่ใช้ เพราะว่าเคยใช้สารเคมีใช่ไหม ก็ยัง ก็ยังไม่กล้าใช้ พอมาปีที่สองว่าดินมันไม่ค่อยไหวแล้วก็ลองเปลี่ยนใช้ ใช้แล้วมันก็ปีแรกๆมันก็เพิ่งจะเริ่มปรับสภาพดินนะ พอมารุ่นหลังๆ พอปีสองปีสามมาดินมันก็ดี ดินมันก็นิ่มมันก็ฟู ที่ยังไม่เชื่อเต็มที่นะ เปลี่ยนกัน สลับกันเคมีทุ่งหนึ่งแล้วก็เกษตรดินดีทุ่งหนึ่ง เปรียบเทียบกัน ผลมันก็ดี ก็เดี๋ยวนี้ก็ใช้หมดแล้วใช้ตลอดแล้ว ใช้มาหลายปีแล้วดินมันมันดินมันดีแล้วก็ดินมันนุ่มแล้วมันฟู แล้วก็ต้นข้าวมันจะแข็ง ธรรมดาต้นข้าวมันจะอ่อนแอง่ายแล้วผลผลิตมันก็ได้ดีเขาบอกว่าดินนิ่ม จ้ะเขาบอกว่าดินนิ่มบอกตีมาดินมันนิ่มผิดเขาทั้งสองทุ่งเลย นี่ก็บอกว่าใช้เกษตรดินดี จ้ะ ผลผลิตก็ได้ดี มันได้เท่ากับไอ้ที่เขาใช้เคมีอ่ะ ได้เท่ากันแล้วก็ผลผลิตมันก็ดีน้ำหนักมันก็ดี ไม่รู้ว่าเขาได้เท่าไหร่เราก็ได้เท่าเขาแต่ต้นทุนเรามันต่ำกว่าเขานะ ต้นทุนมันต่ำกว่าเขาเยอะ
ในทุกๆวันเขาและสามีคู่ชีวิตก็จะออกตรวจตราไร่นาของเขาอย่างมีความสุข คอยสังเกตการเจริญเติบโตของต้นข้าวหมั่นดูแลเอาใจใส่ไม่ห่างเป็นความผูกพันทุ่งนาแห่งความหวัง
เขาไปใช้แล้วก็ดีด้วย เขาได้ดีไงเขาใช้แล้วข้าวเขาได้ดีแล้วมันประหยัดต้นทุนไงเดี๋ยวนี้ต้นทุนมันแพงปุ๋ยลูกแบบมียี่ห้อหน่อยลูกก็จะเป็นพัน บางยี่ห้อก็พันกว่า ที่บ้านเนี่ยใช้มาหมดทุกอย่างแต่ก่อนนี้หัวสูงไงใช้ แพงๆตั้งนั้นแหละแต่ละมาหัก ลบคูณหารแล้วมันเหลือกำไรน้อยไงแต่ที่บ้านนี่จะจดทุกอย่างเลยนะเวลาลงนาเนี่ยค่าปุ๋ยค่ายา เบ็ดเสร็จจะจดทุก ไม่ค่อยมีใครเขาจดกันไงที่บ้านจะจดทีนี้ว่าปีนี้ลงทุนเท่าไหร่ ตั้งแต่ทำเกษตรดินดีมาเนี่ยที่บ้านจะจดเลยเราจะรู้ปีนี้ ใช้ต้นทุนเท่าไหร่ปีสองลดมาเท่าไหร่ปีนี้ลดมาเท่าไหร่เราจะรู้ไง มันก็ดีกว่าเคมีเยอะเอาไว้ปลูกผักบ้างปลูกผักกิน ไม่ต้องซื้อเขาเหลือกินก็ขาย ก็ปลูกผักก็พอกินเหลือกินนะเหลือกินก็ขาย แต่ส่วนหลักก็ทำนา เป็นส่วนหลักมากมีบ่อน้ำไว้ดึง ใส่ข้าวเวลาเขา คนอื่นไม่มีน้ำแต่ที่บ้านมี อันนี้ก็ไม่ตายแล้วเนี่ยถ้าน้ำเขื่อนไม่มาก็ไม่ตายจ้ะแต่ถ้าที่อื่นเขาไม่ได้ทำที่บ้านก็ได้ทำนะปีที่แล้วรุ่นสองไม่มีใครได้ทำแต่ที่บ้านทำก็แค่พอสระนี่ที่บ้านก็ได้เกือบห้าเกียน ได้ได้เจ้านึง เนี่ยสระไม่ตายเลี้ยงเป็ดเลี้ยงปลาไว้กินเหลือกินก็ขายปลานะ
ปัจจุบันทั้งนาข้าวรวมไปถึงพืชผักต่างๆที่เขาปลูก ไม่มีการใช้สารเคมีใดๆเลย เพราะดินที่ดีได้พิสูจน์ให้พวกเขาเห็นแล้วว่า ธรรมชาตินั้นสร้างความสมดุลมาให้มนุษย์แล้ว ขอเพียงเราอย่าไปทำร้ายธรรมชาติ ความเจริญงอกงามแบบยั่งยืน ก็จะเกิดขึ้นตามมา ธนัท มูลทองสง รายงาน เพราะดินที่ดีนั้นให้ ให้ธาตุอาหารให้ความชุ่มชื้น ให้ไส้เดือน ให้ปลา
คุณผู้ชมครับ นี่คือข้าวหอมมะลิซึ่งเป็นหอมมะลิในแปลงผมที่ผมปลูกเอง แต่ผมเอามาสีเป็นข้าวข้าวขาวกับข้าวกล้อง หอมมะลิที่ผมปลูกเนี่ย มันเป็นหอมแห่งความหวังให้กับพี่น้องชาวนาไทยได้ โดยเฉพาะในนาทีนี้เนี่ย เราต้องเลิกคาดหวังราคาขายกัน ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดที่จะมาทำให้ราคาข้าวสูงเนี่ย มันก็คงจะสู้ราคาข้าวหอมมะลิที่มันสูงโดยอัตโนมัติ และก็เป็นพันธุ์ข้าวที่นิยมกินกันทั่วโลก หอมมะลิหอมแห่งความหวังหอมไกลไปทั่วโลก ไม่ว่าชาติใดก็ชอบแล้วก็อยากกิน เป็นพันธุ์ข้าวที่ปลูกแล้วขายได้ไม่มีปัญหาเป็นข้าวที่มีคุณภาพ ผมอยากจะบอกกับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกข้าวว่า ทำไมผมถึงปลูกหอมมะลินาปี นาปังเนี่ยผมปลูกหอมปทุม ถ้าเกิดมีช่วงแล้งเกิดขึ้นผมก็ไม่ปลูกแต่นาปีผมต้องปลูกหอมมะลิมันง่ายครับเพราะพันธุ์ข้าวหอมมะลิเนี่ยเป็นพันธุ์ข้าวพื้นเมืองซึ่งพี่น้องเกษตรกรก็ทราบกันดีและเป็นข้าวที่ดีมีคุณภาพแล้วก็ปลูกง่ายจะปลูกเดือนไหนกรกฎาสิงหากันยา แต่พอถึงเดือนพฤศจิกาธันวาก็ได้เก็บเกี่ยวพร้อมกัน และข้าวหอมมะลิเนี่ย เป็นต้นตำรับของคำที่บอกว่าทุ่งรวงทองประเทศไทยนั้นเหมือนกับทุ่งรวงทองเพราะอะไรครับเพราะออกรวงพร้อมกันหมดไม่ว่าจะปลูกช่วงเดือนไหน และที่สำคัญก็คือข้าวหอมมะลิเนี่ย เขาไม่ได้ต้องการปุ๋ยไม่ได้ต้องการยา มากมายเหมือนกับข้าวพันธุ์อื่นๆเขา จะปลูกง่ายนะฮะข้าวหอมมะลิเนี่ยที่ดีมีคุณภาพมากที่สุดก็คือที่ทุ่งกุลาร้องไห้ แต่ถ้าเกิดปลูกในภาคไหนๆของประเทศไทยเนี่ย ก็ยังดีมีคุณภาพมากกว่าประเทศอื่นที่เอาของเราไปปลูก และเมื่อตลาดอาเซียนมาถึง ถ้าเรายังปลูกข้าวที่ยังไม่มีคุณภาพกัน และหากข้าวนั้นยังไม่เป็นที่ต้องการของตลาดโลก เราจะสู้อาเซียนได้อย่างไรครับ เพราะว่าตลาดอาเซียนนั้นไม่ว่าจะเป็นลาวเป็นพม่าเป็นเวียดนาม นะฮะ สามสี่ประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ย เขามีดินที่ดีมีดินที่บริสุทธิ์ เขาปลูกข้าวเนี่ยเขาแทบจะไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลงแทบจะไม่ต้องใส่ปุ๋ยเคมี ข้าวเขาออกมาดีมีคุณภาพและตลาดโลกก็ต้องการอะไรครับต้องการข้าวที่ปลอดภัยและห่างไกลจากสารพิษสารเคมี และที่สำคัญเมื่อข้าวพื้นเมืองอย่างหอมมะลิเนี่ยไม่ได้รับการ เติบโตด้วยอัตราเร่งของปุ๋ยเคมีทั้งหลายแหล่ มันก็จะเป็นข้าวที่ดีมีคุณภาพ เหมือนกับประเทศเพื่อนบ้านเรานี่แหละเขามีข้าวพันธุ์พื้นเมืองของเขา นะแล้วดินของเขายังดีอยู่ยังบริสุทธิ์อยู่ยังดินดีดินดำยังมีไส้เดือนอยู่ เขาก็จะเป็นข้าวที่มีคุณภาพ และต้นทุนเขาก็ต่ำด้วย และถ้าเกิดอาเซียนเปิดขึ้นมา หากเรายังไม่หันกลับมาปลูกหอมมะลิ กันทั้งประเทศยังคงไปปลูกข้าวที่ยังไร้คุณภาพกันอยู่เราจะขายให้ใครครับ และที่สำคัญและเป็นที่น่าเสียใจและเศร้าสลดใจก็คืออะไรครับ เมื่อก่อนนี้เขาปลูกข้าวเอาไว้กินปลูกหอมมะลิเอาไว้กินทำยุ้งเอาไว้หน้าบ้านแต่เดี๋ยวนี้เป็นไงครับ ชาวนาปลูกข้าว ไม่กล้าไม่กล้าที่จะเอาข้าวของตัวเองเอาไว้กินต้องขายทิ้งให้หมด แล้วก็ไปหาซื้อข้าวใหม่ในตลาดมากิน ผมว่าบางครั้งก็อาจจะเป็นข้าวของท่านนั่นแหละฮะที่ขายออกไป อ่ะวันนี้ ผมเองอยากจะเสนอแนะให้คุณผู้ฟังที่เป็นให้คุณผู้ชมที่เป็นชาวนา ได้มีทางเลือกอีกทางหนึ่งคือหอมแห่งความหวังก็หอมมะลิไทยนี่แหละครับ เจอกันใหม่ครับ
เดินทางมาไกล กายที่อ่อนล้า อุปสรรคปัญหามากมายเหลือเกิน เส้นทางยังแสนไกลแต่จะเหนื่อยเพียงใดไม่เคยหวั่น หวังเพียงเห็นเจ้าเติบโต ศรัทธาในจุดหมายก้าวไปด้วยคำสอน เกษตรกรคือผู้ให้ชีวิต แต่ชีวิตผู้ให้ กำลังจะตายฟ้ามืดมน นี่เป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับเกษตรกรไทยผู้ให้ชีวิตด้วยแนวทางเกษตรดินดีไม่ทำร้ายธรรมชาติด้วยสารเคมีอีกต่อไป เชิญติดตามรับชมและรับฟังต่อได้ในรายการ ทอชทีวี ดินเปลี่ยนชีวิต ตอนทุ่งนาแห่งความหวังได้ในตอนต่อไป